สวัสดีค่ะ คลิปจากร้านหมวกกันน็อค Auto2Speed นะคะ วันนี้จะมารีวิวเลื่อนชิลหมวกกันน็อครุ่นใหม่ SMK นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น STELLAR กับ TWISTER ค่ะ ส่วนรุ่นนี้จริงๆชิลของเขามันจะมีสีดำแล้วก็สีเงินกับสีรุ้งนะคะ นี่คือ1สี ส่วนอีกสีหนึ่งยังไม่ได้ใส่ค่ะ เพราะว่าจะเปลี่ยนให้ลูกค้าดูด้วย ก็จะเป็นสีนี้นะคะ จะออกเรียกว่าสีรุ้งสีแรกนะคะ ลูกค้า เปิดกระจก มาแบบนี้เลย เปิดให้สุดล็อกเลยนะ ถ้าเปิดเสร็จแล้ว รุ่นนี้เปลี่ยนง่ายกว่ารุ่น TWISTER นะคะ เพราะว่าเราใช้เปิดทีละข้างค่ะ ก็เปิดข้างนี้ แล้วก็เปิดสุดเลย เสร็จแล้วก็ดึงล็อกตรงนี้ ดึงค้างไว้นะคะ แล้วก็ออกมาแล้ว ง่ายนะคะ ซ้ายขวาเหมือนกันนะคะ ก็ ตอนใส่นะคะ เหมือนตอนถอดเลย ตอนถอดนี่เราเปิดกระจกก่อน แล้วก็ถอดใช่ไหมคะ ตอนใส่ก็เหมือนกัน เราจะใส่แบบท่าตะกี้เลย ก็จะใส่ล็อกอันนี้นะ อันบน ล็อกนี้ก็ต้องมาเข้ากับล็อกนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าล็อกนี้ยังเข้าไม่ได้ ตัวอื่นเราก็จะใส่ไม่ได้ค่ะ ก็ต้องใส่ล็อกให้มันเข้าก่อนนะคะ ก็คือเราจะมองแบบบางทีถ้าเป็นสีเงินหรือสีอื่นอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่เราดูล็อกก่อนถ้าเราจำตำแหน่งล็อกนี้ไว้ได้แล้วอะเราก็เห็นล็อกตัวนี้อยู่แล้วอะค่ะ ก็จะใส่ง่ายถ้าเกิดว่าล็อกนี้ใส่ได้แล้ว ล็อกอื่นมันก็จะตรงไปเองค่ะ ถ้าเราใส่ล็อกนี้ได้แล้วนะ เราจะกดเข้าไป มันก็จะมีเสียงกึกนิดนึง แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็ยับลงไป ปล่อย ถ้าเกิดว่าเราใส่ล็อกได้อะอันนี้มันจะชิดแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าไม่ชิดแบบนี้แล้วมันจะเงยอ้าๆหน่อยนึง แสดงว่ายังไม่เข้าล็อกค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ได้แล้ว บางทีอาจจะใส่ได้แล้ว แต่อาจจะมีสักจุดหนึ่งที่ไม่เข้าล็อกนะคะ แต่เรารู้ได้ยังไง เข้าล็อกหรือไม่เข้าล็อก ก็ลองปิดกระจกดู แต่ค่อยๆปิดนะคะ ก็อาจจะฝึกๆหน่อยถ้ายังไม่เข้า ถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าทั้งสองข้างเลย เข้าล็อกพอดีเลย ก็จะปิดได้ง่าย แค่นี้นะคะ วิธีการเปลี่ยนชิวหน้ารุ่น STELLAR นะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่น TWISTER ก็เหมือนกับรุ่น STELLAR ตะกี้นะคะ ชิวหน้าราคาเท่ากัน 690 บาทนะคะ ก็จะตอนนี้จะมาให้ดู2สีเหมือนกัน ก็คือสีเงิน แล้วก็สีรุ้งนะคะ ก็สีเดียวกันตะกี้เลย แต่รุ่นนี้อาจจะเปลี่ยนยากกว่าตะกี้อะค่ะ วิธีการเปลี่ยนชิล TWISTER นะคะ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนทีละข้างเหมือน STELLAR ไม่ได้ ก็ต้องพร้อมกัน2ข้างทีเดียวนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีคนช่วยจับให้ก็จะดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ลูกค้ามีที่วางแบบนี้ไหมแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะลูกค้านั่งที่พื้นเลยแล้วก็วางตรงขาเลยค่ะวางแบบนี้สมมติว่าเรานั่งอยู่ก็ใช้วิธีการนั้นก็ได้เพราะว่าเพื่อที่กันรอยนะคะจะได้ไม่เป็นรอยถ้าเราวางในพื้นแบบนี้อาจจะยากแล้วก็เป็นรอยได้ค่ะก็ต้องหาที่วางหน่อยนะก็เราจะเปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนแล้วก็เปิดชิวนะคะเปิดชิวแล้วก็ลูกค้าสังเกตล็อกสีแดงนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราเปิดสุดเลยก็คือเราก็ต้องดูด้วยว่าล็อกมันเปิดได้ไหมนี่คือเปิดไม่ได้แล้วเพราะมันสุดไปเพราะเราขยับเยอะไป เพราะมันต้อง2 stack อะค่ะก็คือลูกค้าเปิดประมาณนี้ก่อน ถึงล็อกตัวนี้จะเปิดจะขยับได้นะคะก็ลูกค้าต้องทำพร้อมกันทีเดียว นะคะก็ลูกค้าเปิดประมาณนี้แล้วก็เรากดล็อกแบบนี้ค้างไว้ซ้ายกับขวาคนไหนที่ถนัดนิ้วโป้งก็ใช้นิ้วโป้งคนไหนที่ถนัดนิ้วอื่นได้ก็ นิ้วนี้จะง่ายกว่านะคะเพราะว่า2นิ้วที่เหลือเราจะช่วยดันกระจกได้ง่ายนะคะก็จับอันนี้นะคะ อันนี้นะคะซ้ายขวาเหมือนกันนะแล้วก็เปิดดังค้างไว้นะคะแล้วก็จับแบบนี้แล้วก็เปิดขึ้นมา ต้องเปิดสองข้างเลยนะ แล้วก็ขยักแล้วถ้าเกิดว่าเราขยักล็อกนี้ได้แล้วก็ปล่อยได้เลยแป๊บเดียวไม่ อาจจะเจ็บมือหน่อยนะถ้าเกิดไม่ถนัดอะ แค่นี้ก็ออกแล้วนะคะ ออกแล้วนะแต่ตอนใส่ง่ายกว่าตอนถอดค่ะตอนใส่เราจะใส่ให้สีนี้ดูนะเพราะลูกค้าจะได้เห็นตัวล็อกด้วยนะคะเพราะว่าสีโลงนี่มองไม่ค่อยชัดนะคะในกล้องอาจจะมองไม่เห็นก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยนให้สีนี้ดูแล้วกันนะก็เหมือนตอนถอดตะกี้อะค่ะแล้วก็ใส่ให้มันตรงล็อกนะคะ1 2 3ล็อกใช่ไหมเราไม่ต้องไปดูหมดเลยก็ได้ดูแค่ล็อกเดียวล็อกนี้หรือล็อกนี้ก็ได้ค่ะดูแค่ล็อกเดียวนะคะเราจะใส่ละใส่แล้วเราก็ดังไว้นะคะซ้ายกับขวานะคะเหมือนกันเลย ซ้ายกับขวาเหมือนกันเลยทีนี้เราไม่ต้องไปเปิดล็อกอะไรเลย ก็ใส่ให้ตรงล็อกก่อนสมมติตรงล็อกแล้วเราก็ซ้ายขวาทีเดียวปิดลงมาค่ะ แค่นี้ค่ะตอนใส่ง่ายกว่าตอนถอดนะคะ หมวกกันน็อค SMK เต็มใบมี2รุ่นค่ะ รุ่น Stellar นะคะ Stellar มีชิวแต่งทั้งหมด3สีนะคะมันจะมีสี smoke แล้วก็สีปลอดเงินแล้วก็ตัวนี้จะมีปลอดรุ้งถ้าเป็นปลอดรุ้งกับปลอดเงินนะคะราคาอยู่ที่690 บาทค่ะสีดำก็คือราคาเท่ากับสีใส590 บาทค่ะ แล้วก็รุ่น TWISTER นะคะราคาเท่ากันค่ะรุ่น TWISTER ก็จะมีสีดำแล้วก็สีปลอดเงินปลอดรุ้งเหมือนกันค่ะ สีดำกับสีใสราคา590 บาทเท่ากันปลอดเงินกับปลอดรุ้งก็690 บาทเท่ากันค่ะวิธีการเปลี่ยนชิวหน้าหมวกกันน็อค SMK 2 รุ่น Stellar กับ TWISTER ง่ายๆเพียงแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้คนไหนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะขอบคุณนะคะแล้วก็คนไหนที่อยากจะดูคลิปอื่นๆวิธีการเปลี่ยนชิวหรืออะไรประมาณนี้สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ